สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา3คนในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว วันศุกร์แล้วมารับชมความสนุกกับพวกเราคู่กัดสะบัดข่าวนะครับ
มาแบบสนุกเป็นพิเศษวันศุกร์
โอ้โห
30 นาทีนะวันนี้เจอกันบ่าย 3ถึงบ่าย 3:30ค่ะ
งั้นอย่ารอช้าไปติดตามข่าวสารแรกกันหน่อยเป็นเรื่องความหัวร้อนบนท้องถนนก็ต้องอยากบอกแบบนี้ว่าใจเย็นๆกันจะดีกว่าเรื่องของเรื่องมีมอไซค์เขาขี่คู่ขนานกันมาเลยแล้วเหมือนตกลงอะไรกันไม่ลงตัวอะไรสักอย่างสักพักโอ้โหแลกหมัดกันเลยอะครับ โอ้โหเนี่ยต่อยกันอย่างเงี้ยชื่นชมพี่วินนะที่อยู่ข้างๆนะ ทุกคนเลยนะที่มาช่วยกันห้ามแต่เนี่ยเหมือนกับว่าไปสะกิดเขาก่อนนะ
อุ้ย
ใช้คำว่าสะกิดได้ไหม เอาขาไปสะกิดเขาน่ะ
โอ้โห
สักพักโอ้โหคู่กรณีลงมา
ไอ้
ทำการอะไร ผู้หญิงอายุน้อยหมัดใส่เลย
สาวหมัด
ขอบคุณคุณสุภัสราที่ช่วยแก้เป็นยังไงยังงงกันอยู่คุณผู้ชมอาจจะยังงงฮะมุกนี้มันไวมากมันผ่านไปเร็วครับคุณผู้ชม
มันผ่านไปไวมันผ่านไปไวให้มันผ่านไป
นี่ สาวหมัดใส่อย่างนี้เลย
เออ
จ้า
โอ้โห แล้วเป็นเรื่องเป็นราวสิครับก็เลยต่อยกันกลางถนนแบบนี้ฮะยังดีพี่วินนะฮะมาช่วยกันห้ามเอาไว้โอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าไปโกรธอะไรยังไงใครมาแต่สุดท้ายมาจบลงตรงนี้ครับตรงที่เกิดเหตุนั่นก็คือปากซอยเรวดีถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเหตุเกิดสักช่วงเย็นๆ 5 โมงเย็นของวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาคลิปนี้มันเป็นกระแสในโซเชียลนะคุณผู้ชมนะหลังจากแฟนเพจ Facebook Social Hunter 2024 เขานำไปเผยแพร่นี่ข้อความแบบนี้สองล้อเหมือนกันใจเย็นๆก็ได
ใช่ไหม้ล่ะ
เมื่อใจร้อนกันแบบนี้คือเป็นห่วงเรื่องอะไรรู้ไหมความปลอดภัยบนท้องถนน
ค่ะ
คุณเล่นจอดข้างทางแล้วลงมาใส่กันอย่างเงี้ยเกิดเซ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 
อ่ะ
แล้วไปโดนรถคันอื่นที่เขากำลังขับผ่านไปผ่านมามันจะกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ค่ะ
ทีมข่าวของเรานะฮะลงไปในพื้นที่แล้วก็อยากจะรู้จริงๆว่าเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ก็ไปเจอกับพี่วินท่านหนึ่งชื่อว่าคุณนกหนึ่งในวินรับจ้างที่เขาช่วยห้ามมวยกลางถนนนั่นไง <laughs> ไปเจอกับพี่นกเขาไงพี่นกแกก็เล่าให้ฟังว่าตัวพวกเขาเนี่ยพี่วินเนี่ยก็นั่งรอผู้โดยสารอยู่เนาะแล้วได้ยินเสียงด่าทอกันมาแต่ไกลเลยแล้วมอไซค์คู่นั้นเขาก็ขับเหมือนปาดหน้ากันมาหันไปดูเห็นทั้งคู่จอดรถแล้วก็เริ่มทำการชกต่อยนี่เห็นไหมผลักไปแล้วมีการนี่เท้าถีบสัก
อ๋ออยู่ในเหตุการณ์เลย
โอ้
พักอีกฝั่งก็ใส่กันอย่างนั้นนะครับ
อือหือ
พวกเขาอะพี่วินเห็นท่าไม่ดี
อ่ะ
เลยลงไปห้ามลงไปปราบอกโอ้ยใจเย็นใจเย็นๆนะอย่าใช้กำลังต่อกันเลยมันไม่ดี
ค่ะ นี่ไง อุ้ย ค่ะ
อ่ะแล้วพี่เขายังฝากบอกอีกนะว่าเนี่ย มอเตอร์ไซค์ด้วยกันทั้งคู่อ่ะอย่าไปทำอย่างนี้เลยตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันดีกว่า
อืม ค่ะ
อภัยได้ก็ให้อภัยกันนะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวจากเรื่องเล็กๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับสองสาว
ค่ะบนท้องถนนมันมีเรื่องเยอะอยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปเพิ่มเรื่องก็ได้
ครับ
เรื่องของคนที่อาศัยอยู่ในตึกอาคารเดียวกันก็มีเหมือนกันเรื่องยอดฮิตก็คือเรื่องของเสียงดังค่ะลุงป้าคู่หนึ่งเนี่ยสับไก่เสียงดังจนกระทั่งข้างบ้านหลังบ้านใต้ห้องเนี่ยทนไม่ได้นะคะมามีเรื่องโอ้โหเกิดบาดเจ็บหัวร้างข้างแตกเลยค่ะ
ชุลมุนเลยอ่ะ
ต่อยกันเตะกันวุ่นวายไปหมดระหว่างธวัชชัยสุทินพีรพัฒน์เนี่ยนะคะ
โอ้โห
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในคอนโดแห่งหนึ่งในตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการวงจรปิดเก็บภาพหลักฐานเอาไว้ชัดเจนนะคะว่ามีสองฝ่ายเนี่ยมารุมมาตุ้มต่อยกันอยู่
ครับ
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่เขาอยู่แถวนั้นต้องมาห้ามปรามค่ะ
อืม
หลังจากที่เกิดเหตุ ตำรวจก็ได้รับแจ้งแล้วก็นำกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะไปถึงหน้าตึกคอนโดค่ะไปพบกับผู้บาดเจ็บ นายธวัชชัยชัยโยอายุ55ปี
อ่ะ
ตัวเขาเนี่ยนะได้รับบาดเจ็บมีแผลแตกที่หัว
นี่ นี่คือที่นั่งอยู่นี่ธวัชชัยนะ
ดั้งจมูกก็หักหางตาซ้ายมีรอยฟกช้ำตามร่างกายก็มี
อืม
ส่วนอีกคนหนึ่งคือนางสาวสุทินตาอ่อนอายุ59ปีมีแผลแตกที่แก้มซ้ายค่ะ
ก็นั่งคู่กันนั่นแหละ
ก็เจ็บกันไปทั้งคู่นะคะกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็ถามหาเอาใครก่อเหตุใครเป็นคนที่ต่อยให้บาดเจ็บ
พีรพัฒน์อะ
พีรพัฒน์ช่างเขียนอายุ49ปีตอนนี้พีรพัฒน์ไปที่โรงพักและรอให้การกับตำรวจ
ก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอก
ก็เลยสอบถามทางผู้บาดเจ็บก่อนลุงธวัชชัยเนี่ยบอกว่าตัวเองพักอยู่ชั้น5ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ชั้น4 แล้วเมื่อวานลุงต้มจับชายก็สับไก่หนึ่งน่องไง
อืม อืม
ก็คาดว่ามันคงเสียงดังแต่ก็มันไม่น่าจะถึงขั้นเป็นอันรบกวนอะนึกออกไหม
อืม
แต่คนก่อเหตุเนี่ยหาว่าลุงธวัชชัยสับไก่เสียงดังแล้วก็ทำเสียงดังแบบนี้ทุกวัน
อืม
ก็เลยนัดมาเคลียร์กันคุยกันช่วง5 โมงเย็นแต่จังหวะทีเผลอที่ลุงเนี่ยนะคะหันหลัง นายพีรพัฒน์สาวหมัดต่อยจนลุงได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ
มันก็มีสับไก่ทะเลาะกันก็มีนะผัวเมียทะเลาะกันก็มี
สับไก่ทุกวันป่ะ
สับไก่อะไรเมื่อวานทำไอ้จับชาย
อ่า อ่า
สับไก่
สับไก่น้องตึง
เขาบอกว่าเสียงดังเขาบอกว่าขับ เราแช่น้ำไปแล้วนะ
อ่า
โอ้โหจะทำต้มจับฉ่าย
ค่ะ
แค่สับไก่เป็นเหตุงั้นหรือ
อันนั้นก็ในมุมของคุณลุงคุณป้านะล่าสุดทีมข่าวไปที่เกิดเหตุไปคุยกับนายพีรพัฒน์เนี่ยค่ะเขาบอกว่าก็สองผัวเมียเนี่ยชอบทำกับข้าวเสียงดังสับไก่ก็เสียงดังแล้วเขาเนี่ยทนแบบนี้มา10 กว่าปีแล้วนะถ้าทำกับข้าวช่วงเย็นเนี่ยจะไม่ว่าเลยนะเพราะเข้าใจได้แต่นี่คือ 4-5 ทุ่มยังได้ยินเสียงสับไก่อยู่แล้วประเด็นคือเขาอยู่ข้างใต้ห้องคุณลุงใช่ไหมอ่ะมันก็ได้ยินเสียง
มันชัด
แล้วก็สั่นสะเทือนด้วยเขาบอกฟังทุกคืนอย่างเงี้ยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ
เขาอยู่ชั้น5อยู่ชั้น4ใช่ไหมพี่
อ่าครับ
บนหัวผมนี่เวลาเขาเมาผมเมียนี่ ตี 4 5 ทุ่ม
อืม
ทำกับข้าวสับกงสับไก่ปุงปังปุงปัง
ครับ
10 กว่าปีแล้วนะพี่ผมทนมาเนี่ย
สับไก่เสียงดังปะ
โอ้โหปุงปุงลงกับพื้นเลยพี่
อ่า
แล้วอยู่บนหัวผมเลยครับห้องผมซื้ออยู่ห้องมันเช่ามันไล่ผมกับผัวเมียเขาบอกอยากอยู่เงียบๆก็อยู่ป่าช้าอยู่วัด
บ้างหรือเปล่าคะ
เอาดูมันพูดเลยครับ
นี่มุมของนายพีรพัฒน์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกได้แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่นิติคอนโดเนี่ยว่ายังไงบ้างไปสอบถามแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกยอมรับนะว่าที่ผ่านมาก็เคยมีลูกบ้านมาร้องเรียนเหมือนกันว่าคนในห้องในอาคารเนี่ยส่งเสียงดังทำกับข้าวเสียงดังเคยเรียกไปเตือนแล้วก็บอกว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้อีกหลังจากนี้นะคะจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันอีกแล้วก็ตั้งกฎระเบียบให้ทุกฝ่ายนั้นปฏิบัติธรรมกันทั้งหมดเลยส่วนเรื่องของคดีค่ะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวรอผลตรวจของแพทย์อีกทีหนึ่งก็จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำกันเห็นไหมจากเรื่องเล็กๆมันก็กลายเป็นปัญหาแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเคลียร์กันได้แค่ไหน
ครับ
แล้วต้องอยู่กันต่อไปด้วยนะคะ
เอาเครียดมา2ข่าวแล้วนะไหนบอกว่าเป็นวันศุกร์แล้วต้องสนุกสนาน
ใช่
งั้นไปสนุกสนานได้รอยยิ้มพร้อมกันค่ะในช่วงวองฮาไว
ว่องฮาไว
สวัสดีครับพบกับผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับวังฮาไวครับคลิปแรกนี้นะครับเมื่อผอ.ไปทำบุญแต่มาใส่ชุดคุ้นๆเหมือนเป็นชุดยูนิฟอร์มในวัด
แม่บุญดา หาราโก 100 บาท แม่บุญดา คนหาโคตรโคตรทั้งปีครับ แม่บุญดาโคตรทั้งปี100 บาทนะครับ
ผอ.สาวนี่เขินเลยนะฮะ ก็นัดกันแล้วว่าจะไปทำบุญที่วัดแต่ผอ.ลืมวันก็หยิบเดรสส้มชุดใหม่มาใส่ พอมาถึงวัดเท่านั้นแหละเขินจนแทบเดินไม่ออกเลยกลัวจะถูกลูกน้องนิมนต์ขึ้นธรรมาสน์ประเคนอาหารถวายครับ ก็มองแล้วละไม้คล้ายจริงๆนั่นแหละ ถ้าเปลี่ยนกระเป๋าถือเป็นย่ามแล้วก็พวกเดียวกันกับหลวงพี่แน่นอน คลิปต่อไปนี้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์ส่งขนมปัง แบบเกร็งคอเลยนี่หายากมาก ก็สองมือต้องจับแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์แต่ภารกิจใหญ่ต้องส่งขนมปังครับหนุ่มเวียดนามรายนี้แก้ปัญหาง่ายๆเอาถาดเทินหัวขี่ลัดเลี้ยวเปลี่ยนเลนไปบนถนนใหญ่ทรงตัวเกร็งหัวอย่างดีไม่มีขนมปังตกหล่นทุกก้อนส่งถึงมือคนซื้ออย่างปลอดภัยเป็นความสามารถเฉพาะตัวฮะไม่มีใครเลียนแบบแน่ๆเนี่ยศักดิ์ศรีไรเดอร์นะฮะ นอกจากช่างตัดผมไรเดอร์ไม่ยอมก้มหัวให้ใครครับ และคลิปต่อไปนี้นะหมากับแมวเป็นเพื่อนกันได้อย่างนี้สิรักกันจริง เจ้าแมวสามสีครับไปอีอ๋อคลอเคลียกับเจ้าหมาหวานเจี๊ยบเลยกลายเป็นคู่ซี้ต่างสายพันธุ์เพราะผูกพันเป็นสัตว์เลี้ยงหน้ากุฏิเจ้าอาวาส วัดโคกตายอที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่เลย เลยต้องสามัคคีกันหยอกล้อเกาคางนวดตัว ก็ฉีกทฤษฎีคู่กัดหมากับแมวนะมาเจอกันไม่ต้องฟัดกันก็ได้และถ้าขืนทะเลาะกันในวัดนะก็มีหวังถูกเฉดหัวแน่ๆครับ วันนี้หว่องฮาไว้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มากินกันมากินกันไวๆ
ครับ
ฟองเต้าหู้กรอบแก้มบอกเลยนะคะว่ารสชาติเนี่ยเผ็ดแซ่บซีดจัดจ้านสถานทำถึงจริงๆตอน
ค่ะ
เฮ้ย
นี้มีรสใหม่ด้วยนะคะ
รสอะไรบ้างชิสา
อย่างแรกรสแรกเลยคือต้มยำค่ะทุกคนค่ะต้มยำนี่เป็นความเผ็ดแซ่บซีดสไตล์ไทยๆนะคะเรียกว่าทำถึงกินเพลินหยุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งรสก็คือหม่าล่ากำลังฮิตเลยนะคะรสนี้ก็ทำถึงแซ่บซีดเช่นเดียวกันแถมความลิ้นชาไปให้ด้วย
บอกแบบนี้ละกันทุกรสชาติครับเขาใช้ฟองเต้าหู้แท้ๆทอดจนกรอบนำมาสลัดน้ำมันและอบไล่น้ำมันอีกครั้งฟองเต้าหู้ก็เลยกรอบฟูทุกชิ้นครับ
จะกินไปขนมกินเล่นก็ได้นะคะหรือว่ากินจริงจังก็ไม่ได้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เรียกว่าไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว
ใช่
เอาไปใส่เมนูต่างๆก็อร่อยดีนะคะกินรองท้องกินได้ทั้งครอบครัวเลยตอนนี้ มีให้เลือกทั้งหมด4รสแล้วนะจ๊ะ
ค่ะตอนนี้บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะคะคุณผู้ชมโปรโมชั่นประจำเดือนนี้บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าซื้อด่วนๆเลยค่ะโปรโมชั่นที่ว่าก็คือซื้อ4ถุงใหญ่แถม1ถุงใหญ่รวมแล้วเป็น5ถุงปกติราคา750 บาทซื้อได้แค่600 บาทเท่านั้นเอง
โปรนี้นะครับค่ารสชาติได้ทั้ง4รสชาตินะครับก็ mix กันไปเลยนะฮะกับรสเดิมที่อร่อยติดใจอย่างรสปาปริก้าและรสพิซซ่าชีสไข่เค็มชอบรสไหนก็เลือกรสนั้นแต่ผมแนะนำแล้วกันมี4รสใช่ไหมคุณก็เลือกไปทุกรส4รส4ซองใหญ่แล้วก็เลือกรสชาติที่ชอบอีก1ซองเป็นซองแถมไง
ค่ะ
จะได้ทานครบทุกรสนะคะเอาอยากทานแล้วสั่งซื้อเลยนะคะที่แอปพลิเคชัน
ครับ
Lazada และ Shopee ภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ
สแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะจ๊ะกับโปรโมชั่นกรอบแกล้ม
หรือถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ลุกมาสแกนแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Shopee Lazada แล้วก็ไปที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า
ค่ะ ค่ะ กรอบแกล้ม
กรอบแกล้ม
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว